สวัสดีครับ วันนี้ภารกิจทำไปทั่ว ใน EP ที่ 2 วันนี้วันเสาร์ครับ วันหยุดของผม วันนี้ผมมาทำการ ตอนกิ่ง ตอนนั่นตอนนี้ไปทั่วครับผมก็พอดีมาบ้านแฟนแล้วก็ เห็นมีต้นไม้อะไรที่พอจะตอนได้ก็ลองตอนดูก่อนครับผม ก็ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในหมู่บ้าน มันมีต้นชมพู่มีต้น มะนาว มีต้นส้มมีต้นอะไรก็เดี๋ยวลองดูฮะก็เดี๋ยวตอนไปก่อน วันนี้ผม ลองตอนไป2กิ่งครับคือต้นตะลิงปิง ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ก็เอาแค่2กิ่งพอครับผมถ้าได้ก็ดีครับผมถ้าเกิดติดก็โอเคกันก็ภารกิจนี้ก็เดี๋ยว ถ่ายให้ดูเป็นครั้งคราวๆค่อยว่ากันอีกทีครับผม ก็นี่ครับ ผม ตอนไปละเนี่ย1กิ่ง แล้วก็เนี่ยครับ2กิ่ง เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งครับว่าจะติดหรือไม่ติดยังไงก็ประมาณนี้ครับผม ตะลิงปิงสองกิ่งครับก็แอบลุ้นกันครับผมว่าจะติดไหม โอเค เดี๋ยว แวบเข้าไปข้างในเดี๋ยวไปตอนเพิ่มครับ เดี๋ยวว่าลองดูกันครับว่าจะตอนต้นอะไรบ้างได้สักกี่กิ่ง โอเคครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมมา อีกต้นหนึ่งแล้วครับผมนี่ ต้นมะนาวครับ ผมปีนขึ้นมาตรงชั้นระเบียงชั้น2มาเอามะนาวตรงนี้ครับผม โอเคผมคงจะเอาไม่เยอะครับเอาคงสักประมาณสัก5กิ่งพอ ก็จะประมาณนี้ครับผมเล็งไว้1 2 3 4 5ครับประมาณ5กิ่งครับผมเดี๋ยวคงขอตอนสักครู่ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับว่าตอนเสร็จแล้ว <laughs> จะได้สักกี่กิ่งก็ประมาณ5กิ่งนะครับโอเคครับ จริงๆคืออย่างที่บอกครับมะนาวค่อนข้างนี้ประมาณลูกประมาณเนี้ยครับ แล้วก็กำลังแตกกิ่งแตกอะไรอยู่พอดีลูกมันค่อนข้างเยอะมันนิ่มครับราคานี้คือเปลือกบาง ผมชอบครับก็เลยก็เดี๋ยวลองเพาะปลูกอะไรไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ โอเคเดี๋ยวขอทำเวลาแป๊บหนึ่งครับผมโอเคครับผม สู้ๆครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมทำการตอนกิ่งมะนาว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เอามาเยอะครับผม เดี๋ยวเหมือนคราวที่แล้วเอาไปโอ้เยอะมากเป็น10 10 20กิ่งแล้วคราวนี้ปลูกไม่ทัน ปล่อยตายก็มีครับอะไรประมาณนี้วันนี้ก็เลยเอาแค่5ครับผม ก็เลือกเอากิ่งแบบที่เป็นกิ่งกระโดง หน่อยๆกิ่งเล็กบ้างใหญ่บ้างตามภาษาครับก็ประมาณนี้ครับผมก็นี่ครับคือกิ่งแรก คือกิ่งนี้ ก็ค่อนข้างจะเป็นกิ่งกระโดงหน่อยหนึ่งอันนี้ก็ด้วยครับ แต่ว่าเขาตัดยอดตัดอะไรไปแล้วก็ดีเห็นแตกใบแตกอะไรอยู่ตอนแรกจะเอากิ่งนี้ครับ มันใหญ่ไปครับก็เลยเปลี่ยนใจ เนี่ยครับสองกิ่งต่อแล้วก็ตัวนี้เป็นกิ่งที่3ครับเล็กหน่อยหนึ่ง ก็โอเคครับค่อนข้างจะเดี๋ยวค่อยไปดามไปให้มันตรงๆเอา นี่คือกิ่งที่3กิ่งที่4ครับก็คือกิ่งตัวนี้ ค่อนข้างตรงเหมือนกันตอนนี้ออกดอก แอบดึงแอบไว้ว่าให้มันติดดอกนิดๆนะครับผมก็ลุ้นๆเอาครับว่าจะติดรากไหม กิ่งที่4ครับแล้วก็กิ่งที่5คือเอากิ่งนู้นเลย ไกลหน่อยแต่ว่า มันเป็นกิ่งมันแตกกิ่งค่อนข้างเยอะผมว่ากิ่งมันสวยดีผมแค่ไปตัดยอดออกมันจะได้ออกเป็นพุ่มๆออกเป็นแฉกๆครับก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ครับผมก็วันนี้ได้สองแบบตอนกิ่งสองอันแล้วครับ ตะลิงปิง2กิ่งครับ มะนาว5กิ่งเดี๋ยวลุ้นอีกทีครับเดี๋ยวว่าผมจะไปตอนกิ่งอะไร เดี๋ยวมาลองดูอีกทีนึงครับผมโอเค เรียบร้อยครับผมในต้นที่2ครับผมในการตอนกิ่งวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูต่อกันครับผม สู้ๆครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมมาทำการตอนกิ่งแล้วครับคงจะเป็นกิ่งสุดท้ายของวันนี้ครับผมได้กิ่งเดียว จริงๆ เพราะว่า ต้นไม้ค่อนข้างกิ่งค่อนข้างจะเก่าแก่ครับต้นตะมัน ไม่ค่อยสดก็เนี่ยประมาณนี้ครับ กิ่งนี้คือกิ่งที่สดที่สุดแล้วครับผมเขียวเขียวที่สุดแล้ว ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวคงได้ตอนกิ่งเดียวครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอทำการตอนก็เป็นภารกิจทำไปทั่วในการตอนกิ่งของวันนี้ครับเอาไป3แบบพอ โอเคครับผมขอตอนสักครู่ครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมทำการตอนกิ่งส้มจี๊ด กิ่ง ที่น่าจะได้กิ่งเดียวครับก็จริงๆมันจะมีต้นหนึ่งผมไม่กล้าเอาเดี๋ยวค่อยคุยกับเจ้าของบ้านอีกทีหนึ่ง ก็ได้ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ กิ่งเขียวๆเนี่ยเล็กๆเนี่ยครับ ก็มาลุ้นๆเอาครับปล่อยทิ้งไว้อีกสัก เดือนเกือบเดือนครับสัก3 สัปดาห์เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมโอเคภารกิจของผมวันนี้ก็คง มีเพียงเท่านี้จริงๆก็ ภารกิจทำไปทั่ว EP ที่2ครับตอนไปมั่วครับตอนทั่วไปมั่วทั่วไปครับ โอเค ตอนนี้ก็เลยสอดส่องดูว่ามีอะไรให้ตอนอีกบ้างไหม โอเคครับผมก็คง มีเพียงเท่านี้จริงๆครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อหาอะไรมาปลูกเอาตอนนี้ก็ทำอะไรขำๆไปก่อน โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคราวหน้าครับผม สวัสดีครับ สู้ๆครับ